ล็อก
Excellent vision.
ฟัน
The goalkeeper.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Got into
<laughs>
Well, he's put it low into the corner.
จัดไปครับสองเม็ดครับ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมแพงของเล่นตอนนี้เราอยู่กันในเกม FIFA สิบเก้า นะครับผมกับ My Career Mode My Player Mode ตอนที่สี่นั่นเองเนี่ยอย่างที่เห็นกันไปนะครับผมในตอนต้นคลิปนี้ครับตอนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นของชิปหุยเนี่ย นับตั้งแต่ย้ายมาไม่ได้ย้ายสิ ยืมตัวมานะครับผมถูกยืมตัวมา มาอยู่กับทีม Waasland Beveren นะฮะใช่ไหมอ่านถูกเลยใช่ไหม <laughs> มีน้องคอมเมนต์มาบอกนะครับผมว่าตัว L เนี่ย ให้อ่านว่า land นะครับผม L เท่ากับ land นะครับเพราะฉะนั้น เราจะอ่านเป็นสองคำนะครับก็คือ Waasland Beveren นั่นเองนะครับสำหรับทีมนี้นะ ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าดีนะครับผมเล่นมาหกเกมยิงไปห้าประตูนะครับผมแล้วก็ แอสซิสต์ไปหนึ่งนะฮะสภาพร่างกายยังฟิตอยู่นะครับผมแง่ละยังเด็กอยู่นะครับยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองสำหรับเกมต่อไปนะครับผมต้องออกไปเยือนทีม Standard อะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> Standard League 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 เออช่างมันเลยครับ โอ้
Shutting out the opposition.
ทีม Standard League นี่
Well, defending is an art, and sometimes a forgotten one in this day and age, but this lot haven't forgotten it, that's for sure.
เป็นทีมที่มี สถิติการป้องกัน ที่ดี ที่สุดเลยครับผม เกมรับที่ดีเยี่ยม ที่สุดในลีกเนี่ยอันดับที่หนึ่งเลยเสียไปยี่สิบสามประตูใช่ปะมาครับ
Alan, give us your
เกมเริ่ม ขึ้น
insight onto the away team, their strengths and weaknesses.
Standard ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับผมบุกจาก
Looking at the squad at the start of the season, Martin, it was difficult to see how they were gonna avoid anything but a lowly finish.
ซ้ายไปขวานะครับผม ของหน้าจอ นะฮะ ฝั่ง เบเวอเรนของ เราก็ใส่
It's the way it's turned out. There's nothing the manager said or done has been able to change that, and uh,
เสื้อชุดเดิมนะ ครับเสื้อสีเหลืองนะ ครับชุดเก่งนะ โอเค
they've uh, acted as we all thought they might this season, down at the bottom.
ตอนนี้ ตัดเกมได้ครับ ลำเลียงบอลขึ้น มา
The lineup for the home side.
วางยาวไปให้
The system that we think they're going to go with is four five one.
ถึงครับโอเค ชิง ชิงเพื่อน โอเคครับหลุดมาจังหวะนี้
That one striker will be the support.
หลุดไหม หลุด
Can put them in front here.
ยิง อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห กู <laughs> ไงล่ะ นำเร็วเลยครับผมสามนาทีแรกเท่านั้นครับยังไม่สี่นาทีดีเลย
Viewpoint on it.
อืมสกัดผิดเหลี่ยมครับจังหวะนี้ฮะ กองหลังของทีมเขานะครับ โคลินส์เฟยนะ เป็น own goal ครับบอลฉลับเปลี่ยนทางเยอะเกินไปนะครับก็เลยกลายเป็น
Marcelo Gonzalez.
own goal ไปนะ
Now this is an interesting attack.
ของโคลิน เฟย
A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
ครับตอนนี้ตั้งเกมบุกขึ้นมาครับ
Barry.
อ่าน อ่านชื่อยาก
Shot on here.
จัง
Hit it hard,
มาตินซัดจังหวะนี้
but not very true.
หลุดกรอบครับ สวยสวยโอ้โหตอกส้นสวยมากครับ
Threading it through.
เพื่อน
Excellent vision.
ล็อก ฟัน
The goalkeeper.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Got into score here.
<laughs>
Well, he's put it low into the corner.
จัดไปครับสองเม็ดครับไม่ใช่สิอันนี้
Question.
อันนี้เป็นเม็ดแรกนะครับก็คืออันนี้มันเครดิตของเราแบบเต็มๆนะ โอ้โหยังไม่สิบนาที เลยนะครับผม
Saw the gap down in the bottom corner.
ซัดไปแล้วสองลูกครับกับทีม
Boy, did he find it well.
ที่มี เกมรับที่ดีที่สุดในลีกเนี่ย
Well, that is the sign of a clinical finisher. Somebody
อืม ปั๊มได้ครับจังหวะนี้เอาแบตเตอรี่โลอีกแล้ว กูเล่นทีไรโลตลอด ชื่ออ่านยากเลยครับ สวยเพื่อน
It's a dangerous feel to this attack.
ไปเพื่อนเอา
It's looking good from their point of view.
ติดครับ โอ้โห จังหวะจะถ่ายบอลออก
Referee had a good look at that, decided it's just a throw after the tackle.
ข้าง ไป ติดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเลยครับ มา บุกต่อครับ เพื่อนมาครับสวย คืนไปก่อน สวยมาก สวยมาก
Chance to cross it.
ม้วนหนึ่งที เปิดเข้าไปจังหวะนี้เอากูเปิดให้ใคร
will need to take it.
เล่นสั้นๆครับคืน
We have got two excellent defences.
จังหวะนี้เข้ากลางมามารินได้จังหวะส่อง
Shot off now.
ปัดออกไปได้ครับโร เอฟ
It will be a corner.
เป็นลูกเตะมุมครับมารินได้โอกาสส่องเป็นครั้งที่สองนะครับผมในเกมนี้เนี่ย ยิงด้วยขวาจังหวะนี้ตรงกรอบแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ผ่านมือโรเอฟของเรานะครับ ย่าสะใจนี่ ทุ่มเข้ามา โอ้ โห
Got some strength, hasn't he, to shield the ball like that.
เลสเต เน่ ผมก็อ่าน <laughs>
Well, in these circumstances, he's got to take that chance.
จังหวะนี้เฉียด เสาออกไปครับอีมอนนะครับโอ้โห
Well, he certainly has.
เกือบโดนครับ
That's going to lift the team that's already ahead, and I think they're going to go on and win this now.
ลอยตัว ขึ้นมาโขก ครับ จังหวะนี้แทงมาสวยครับ
On to the attack now.
เปิดเข้า มาถึงไหม ถึงด้วยครับ
Diverted in.
ล็อกกลับมาโดน เตะทิ้งครับหวดทิ้งยาวออกมา
Cleared away, well away from
โมงจังหวะนี้ไม่ได้ครับ ยังเป็นบอล ของสแตนดาร์ด
the ball to the ref.
อ้าวจังหวะนี้โดน สกัดได้ครับเตะทิ้งอีกแล้ว
Turn over the play here. Well, he's cleared the danger.
ตามสไตล์ครับ สวยงาม สวยมันเล่นยาก เพื่อน
Very well cut out at an important time.
เสียดาย
Last five games, if they can turn it into six.
เฮ้ยเพื่อน โอ้สวยครับ แทงมาจังหวะนี้ครับ
Lovely ball.
วิ่งควบเข้าไป เปิดไปเสา สอง
It's an excellent cross.
โดนปัดทิ้งออกมาก่อนครับ
Not trying to catch this cross. He'll try and switch the play.
สวยงาม ข้างหน้ามี เพียบครับ
They've got some room out here in the wide position.
ล็อกกลับมาก่อนเปิดจังหวะนี้
What a real chance.
โมง เกือบได้แอสซิสต์
Out in front of goal.
โอ้โห
Well, they have cleared the danger. And the referee has blown for half-time.
จังหวะไม่คลิกกันนะครับ ผมบอลลอยโด่งไปหน่อยเนี่ยก็เลยทำให้โหม่งยากนะครับบังคับทิศทาง
It's two nil here. Well, what has gone wrong here?
ได้ครับ แต่ว่าความ
I don't know whether they've been complacent, but so good at defending in the previous game, so poor for forty-five minutes here.
แรงไม่ได้นะครับ เฮ้ยนี่มันโอ ชัวปะเนี่ย ผู้รักษาประตู นะครับ มาเล่นกันต่อครับในครึ่งหลังนะครับตอนนี้ เวสต์แลนด์เบเวอเรน ครับนำอยู่
Here we go with the start of the second half.
กับ สองประตูต่อศูนย์นี่ครับผม จากการทำประตูของเกมแพงชิปหุยครับหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็ประตูแรกก็มีส่วนนะครับผม ยิงอัดเข้าไปจน เป็นประตู โอนโกครับ
Now they've got a chance in this part of the pitch.
สวยครับ แหวกไปครับ
Going forward well.
เปิดเลียดติด ได้เป็นเตะมุมครับ
Deflected behind.
สวย โอ้โดนเบียดจังหวะนี้ยังอยู่
Oh, this could be dangerous in a wide position.
เปิดเข้ากลางไปโดนหม่งทิ้งออกมาก่อน
It's not really
วอลเล่จังหวะนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์นี่ฮะ
play well now. Oh, it's a tremendous goal.
โอ้โหง่ายๆเลยครับจังหวะนี้
Well, he's not far out, but you've got to be on your toes in these circumstances, and he was.
ครับ จูบิตาน่านะ ครับ
Fair, but look at the scoreline.
มาครับเกมนี้สบายๆครับสามประตูต่อศูนย์แล้วนะครับกับทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดในลีกตอนนี้นะครับ
Well read.
ไปเพื่อน
Now he can cross it. And in it goes towards the far post.
คลอสเข้าไป จังหวะนี้โมง โอ้โหชนเสาชนคานวอลเล่เรียบร้อยครับ
To play.
Trying to get the ball out to that winger at every opportunity
จังหวะนี้เปิดเข้า มาครับโมงจังหวะแรก ชน คานครับ
during this match, and they did it again and got their reward.
แต่ บอลเด้งกลับมาเข้าทางวอลเล่เข้าไป
And what a fabulous cross.
เรียบร้อยครับ
Let's see the replay now.
สี่ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
Marin.
มาเรน มา เรนมาแล้ว
This is an interesting attack.
คืนไปก่อน คิมิรอด คิมิรอดเลี้ยงอยู่บาสเตียนคืนมาที่มาริน มารินยังไงครับล็อกไปล็อกมาเล่นกันกับบาสเตียนจังหวะนี้ลึกไปแล้วครับ
The goalkeeper can maybe think about starting an attack.
เข้ามือโกลคี เปอร์ โรเอฟของเรานั่นเองนะ ลิ้นกูเป็นไรเนี่ย อืม ฟาว
And the crossing position is a, a good one,
ยังได้อยู่ยังได้อยู่เพื่อน
thanks to the advantage played by the runner.
อ้อโมงจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
It's a thumping effort.
จบเกม
It's a big win, a massive win, really, and a massive gulf between these two sides.
ครับเอาชนะไปได้ ครับ ถล่มทลาย ครับ ห้าประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียว
Yeah, too many heads dropped when they went
นะ อืมไปเยือนซะด้วย
a goal down, and it just got worse and worse after that.
ไปยิง เขาถึงบ้านนะครับห้า ลูก
Well, the home side
กับทีมที่ มีเกมรับ
have been beaten.
ที่ดี ที่สุดในลีก
They've been thrashed, actually.
ณปัจจุบัน นี้นะครับ
Their normally solid defence has just caved in.
ตอนนี้คง ไม่ใช่ดีที่สุดแล้วที่
Yeah, where before that,
เนี่ย โดนไปห้าลูกขนาดนี้นะครับ
really so organised, they were
อันดับน่าจะตกแล้วแหละ
usually, for whatever reason, I don't know, all over.
นะ อ่าอะไรครับผมสำหรับเกมต่อไปนะครับผมเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของ ซูเต้ แวเกม <laughs> แวเจม วาวาเรเจมสรุตสรุตเจวาเรเจมเนี่ย มั่วเอาจนได้
A clear danger man for the opposition.
เดซิล่าเอ็มอะไรเนี่ย บอกกอนด้า
Silla.
ซิล่า
In quickly.
โดนตัดบอลครับ ใจเย็นใจเย็น ทุกคนใจเย็น วิ่งช้า มาก
Good reading of the, by anticipating the pass.
โดนวิ่งแซงเฉยเลย แต่ยังตัดบอลได้อยู่โอเค โอเคใจเย็นใจเย็น calm down
Well, he's playing it back to the goalkeeper.
calm down everybody สวย สวยมากสวย
But he's able to cut out the pass.
To put them in front.
ล็อก ยิงโอ้โห ติด
The shot well.
อืม
That's safely away.
เอาติด ติดผู้ตัดสิน อือ เพื่อน โอ้โห ไม่จ่ายกูวะ หวดยาวขึ้นมาครับ
And the ball
อืมหมงได้
away long.
อือล็อกไม่ผ่าน แต่ยังได้อยู่เวริออส โอ้โห ไม่ ได้วะติด
That's a good spot by the defender.
จ่ายติดดีจริงๆในทีมนี้ เอ้ย มีช่องครับ โอ้โห
Drive with some power, but off target.
Yeah, unlucky.
ฝนตก ด้วย
Didn't quite get set for that one.
จังหวะนี้เห็นช่องครับ ซัดด้วยขวาครับ แต่ว่าบอลโค้งหนีเสาออกไป โอ้โห น่าเสียดาย ไล่มาตินเทเลอร์กับอลันสมิธนี่ก็ไม่พากด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ
Now,
เออ
that's deflected behind.
ไม่รู้ว่าชื่อ เขาอ่านยังไงนะครับ
It will be a corner.
มันไม่พากอะ
What about that chance a few minutes ago?
พากเป็นบางคนนะ คนที่มีชื่อ
You can see it again now. A short corner.
ใครที่ไม่ดังก็ไม่ลงเสียงไว้นะครับกูก็ไม่รู้ว่าเป็น
All about picking the right pass now as he cuts it back.
ใคร มาสวน สวน
They can be quick
สวนอะไรที เนี้ย
on the break now.
สวนแล้ว ไม่รอแล้วครับ ไม่รอแล้วครับ โอ้โห มันเลี้ยงไปไหนเนี่ย
Played then, added time.
อีกสองนาทีครับ ทดเวลา ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ แย่งมันหน่อย แย่งมันหน่อยเพื่อน เบียด เบียดได้ดี โอ้โห ดูมันยิง
And they score.
มันยิง หายเลยครับ
They've opened the scoring here.
ซิลล่าปะเนี่ย ก่อนหมดครึ่งแล้วเนี่ย จะหมด อยู่แล้วนะครับ
Made the most of the last few seconds of this half.
โอ้โหเบียดไม่อยู่เนี่ยจังหวะนี้
Yeah, and it certainly changes the dynamics of this match.
สไลด์ก็พลาด นี่เบียด แล้วนะครับเบียดเต็มที่เลยนะครับ
I think they will want the half-time whistle to come, though.
ยังเอี้ยวตัวยิงได้
We can see a slightly different
แข็งจริงๆ
viewpoint on it.
ซิลล่า เร็วเพื่อน ห้าสิบห้านาที ห้าสิบหกนาทีแล้ว
Silla
ซิล่า
lost the ball.
ดี เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ แอสซิสต์ เวริออสครับ ยิงจนได้เพื่อน เออ ต้องจ่ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอ้ ยิงคมเลยครับ ชิปหุยครับ
That equaliser,
จ่ายตัดหลังจังหวะนี้วิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้ายครับ
worked so hard to achieve it.
เสียบเสา โอ้โห สวยงาม
See this again, this goal.
ดูฮะ ยิงเบียดเสาเข้าไปเลยครับ เยี่ยมมาก อันนี้คืออะไรเพื่อน
Maybe he'll cross it here.
โอ้ย สวย จ่ายกลับมาไม่ได้ ครับ
Challenges for the ball. He's got it away, and that's what you have to do. It's a good cross.
กูดค ลอสแต่มันไม่ถึงกูดคลอส
Still danger here after this half clearance. Pull it back here to set up a chance.
ยิง โอ้โห
They're in front now.
เออ
They've gone anywhere else in the stadium, but it's gone where he wanted it to go, that's for sure.
จังหวะนี้ชิ่งมา สวยครับแล้ว ก็วิ่งเข้ามาซัดด้วย ซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหเสียบเสาเหมือนเดิม
Yeah, that's the sign of a natural finisher.
It's of the game.
ลูกเตะมุมครับ ทดเวลาสามทีจะหมดเวลาแล้วครับ
Swung in from the corner.
วันนี้ยังยิงไม่ได้ครับแต่ว่าแอสซิสต์ไปหนึ่งลูก
Well, he has got a chance to get the cross in.
กินเวลาครับ กินเวลาไป เรียบร้อยครับ
Clear it here.
เย้
Well, that's it. The final whistle.
comeback ครับพลิกกลับมาชนะสองประตูต่อหนึ่งเนี่ยครับผม หลังจากโดนยิงนำไปก่อนในครึ่งแรกครึ่งหลังกลับมายิงสองลูกครับพลิกกลับมาชนะจนได้เนี่ย วันนี้ไม่ได้ยิงนะครับผมสำหรับชิปผุยนะครับแต่ว่า มีส่วนเป็นหนึ่งประตูนะครับกับการแอสซิสต์นะ key pass ไปสามเนี่ย ใช้ได้ครับ มาครับ
Alan, it's the away team we look at now, in your opinion, please.
Well, they find themselves in a hole, don't they, at this late stage in the season, down towards the bottom of the table.
มาดูว่าเกม นี้
Not been the best of campaigns for them.
จะเก็บชัยชนะต่อไปได้หรือ เปล่านะครับ
Somewhere find an improvement in form out here today.
หลังจากที่ ชนะติดต่อกันมาสอง
And this is
เกม
today's starting lineup.
เวริออส ชิปุย ชิปุยจ่ายให้เพื่อนปั่นจังหวะนี้อือ
Here's the chance.
หื
It's way off target.
อ จูบิทาน่าครับ ข้ามคานไปไม่ได้ลุ้นเลยครับ จิ้มไปให้ปั่นด้วยขวา โค้งไปนู่น เพื่อนเพื่อน สวย แทงมาแรงมาก
And here they are on the attack.
แรงไป เปิดไปที่สองสองติดอีกแล้วครับโอ้โหจะติดเลยทั้งหนาโอ้วอลเล่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจูบิทาน่า
Oh, that could be a big goal.
กระโดด หวดจังหวะนี้
This side knows how to defend a lead.
เข้าไปเฉยเลย เออให้มันได้อย่างนี้เพื่อน
For better service from the wide area
วิ่งเข้ามา กระโดดวอลเล่เลยครับ
gave him that chance,
อือหือ
which he converted into the goal.
Well, all strikers depend.
Tackle, but it hasn't done any harm, and they've still got the ball
เฮ้ยทำ อะไร ฮะ
despite the challenge on them.
สไลด์เหรอ ยิงอือหือติดครับ
That will be a corner.
เป็นลูกเตะมุมครับจังหวะนี้
And he doesn't make too many mistakes, this lad.
ได้ไหมเพื่อน จิ้มมาสวย ล็อกหลบเหมือนจะได้เพื่อนเพื่อนไม่คืนอ่ะเพื่อน โอ้ถ้ามันชิ่งสามเหลี่ยมคืนมาตะกี้ผมหลุดไปแล้วนะครับ
Put into the middle.
เออ เยี่ยม เยี่ยม
Took the chance nicely.
ลูกโมงลูกแรกว่ะ
Given them much more of a brace into the rest of this match.
เอ อ โอ้โห
Special goal.
นานๆจะโหม่งได้สักทีนะ
Come in from a long way out, and from that angle, it's not always easy to finish.
ครับ เบียดขึ้นมาแล้วก็ อืม โหม่งแบบย้อยๆ เข้าไป ครับ
Defenders caught out by it in the end.
เสาไกล ยิงได้แล้วครับวันนี้
Berrios.
เพื่อนเพื่อนแทงมาเพื่อนสวย สวย
Really in the clear now.
สวย สวยโดนเบียดสวยเออเรียบร้อยครับโอ้โห มารัวๆครับ กางแขนไปที่เหมาไปสองครับ
Wonder if the goalkeeper will blame himself for this, but it looked a good finish, even though he did get a touch.
โอ้ เพื่อนแทงมาสวยครับ เวริออสครับ โดนเบียดอยู่ครับแต่ก็ยังยิงได้ครับ
Yeah, he's getting a few stares off his defenders. They
เวริออสจูบิทาน่า เลี้ยง โดนเบียด อยู่
Going forward well.
ขอให้ทริกได้ไหม
Still time to get a shot off.
ไม่ได้ละ จังหวะนี้ไหลสวยเพื่อนยิงเรียบร้อยครับโอ้โหบิซิมาน่าครับ
Nothing like the manager see the ball like that.
บิซิมา น่าครับ
A real team effort. Great understanding between those lads down there.
วันนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายว่ะ ชิบผุยนะครับ โชว์ฟอร์มขนาดนี้ นะ
They are playing well. Their superiority
ก่อนจบครึ่งแรกนะครับผม
increased really with this goal.
ไหลออกไปครับโอ้โหโล่งๆครับ
Well, you can only see more goals coming their way the way they play.
กะฝืนไปยิงเองนะจังหวะนี้แต่ว่า
Here is another angle on that goal.
มันไม่มีช่องนะครับ ไหลให้เพื่อนโอ้โหโล่งๆครับบิซิมาแน่
The opposition in danger of being blown away.
เรียบร้อยครับสี่ประตู ต่อศูนย์ครับ เอาเลี้ยงหลบง่ายๆไปจูบิทาน่า
Trying to find an opening.
วอเต้
King must score!
โอ้โหแต่บอลยาว มาก
Well, he's come and pinched the ball off the toes of the attacker.
น่าเสียดายครับ
Well, as we know, you have
To make a change.
บิซิมาน่าครับออกข้างไป เปิด
Now a chance to get a bit of...
เข้ามา เออ โอ้โห
This might be it! Tried to get the right contact there, but couldn't quite manage it.
try using less power นะครับบอกว่าใ
Yeah, he's ended up looking a little bit silly, but uh, you don't try those things, you're never gonna succeed, are you?
ห้ยิงเบาๆ หน่อยนะมึง นะ มันบังคับได้ที่ไหนล่ะ
Action on the benches.
นี่ก็แตะนิดเดียวเองนะครับ
Both teams are going to make a substitution.
ยิงนกตายไปสามตัว
Corner should be doing better.
วันนี้เกมแบง ชิปหุยครับมีโอกาสยิงสี่
He is a man in form, one would say today.
ครั้งครับเข้ากรอบไป สองครับเป็นสองประตู
Well, he's proved so elusive around that penalty area.
เนี่ย
They can't.
ทดเวลาสามนาทีเท่านั้นครับในเกม
Criticism from these supporters.
นี้ครับ
Uh, they've enjoyed what they've seen today, and it doesn't always pan out that way.
ไม่น่าจะมี อะไรผิดพลาดเลยครับ
Being a football supporter can be quite hard yards.
น่าจะไล่ ไม่ทันละ
Well, he can indeed. So you've got to enjoy the good times, and today
อืม เพื่อน
has been one of those occasions.
โอ้โห ทั้งคู่เลยมึงเนี่ยทั้งเวลิออสทั้งฟอร์เต้ จังหวะชิ่งคืนไม่มีเลย ฮะ
Well, he was in the right place at the right time to cut it out.
คืออะไรกัน วะเนี่ย เกม แพงชิปหุยครับ
So often we think of his creative abilities, that knack of picking out a pass, but today it was all about
ดาวเด่น ในวันนี้นะครับ ผม มีโอกาส ยิงไปสี่ครั้งครับ
his finishing. A really good couple of goals in this team win.
ทำ ไปสองประตู เนี่ย พาทีมเอาชนะไปได้นะครับ สี่ประตูต่อสอง Man of the Match เนี่ยโอ้โห ไม่แมทช์ได้ไงวะ ยิงสองจ่ายสองเนี่ยนะสี่ประตูครับมีส่วนร่วมหมดเลยครับ ในเกมวันนี้นะครับ เรตติ้งนี่ เก้าจุดสาม เลยทีเดียวนะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ตัดจบไปตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ